นี่ครับทุกคนนะฮะสวัสดีครับผมเราเจอกันอีกแล้วนะครับช่วงนี้ผมแบบสอบนะติดสอบก็เลยแบบไม่ค่อยได้ลงคลิปหน่อยนะครับผมและนี่ครับมีเมสซี่ร่างใหม่แจกอีกแล้วฮะแจกอย่างเยอะเมสซี่นะครับบอกเลยโคตรเยอะอะเกินอะแต่ลองดูครับว่าร่างนี้อาจจะโหดกว่าร่างอื่นๆก็ได้นะครับร่างนี้เป็นสไตล์ playmaker นะฮะกลางแบบคอยแบบจ่ายบอลได้ค่อนข้างดีนะครับผมเลยว่ายิงไกลนะกรอบเขตโทษนะเมสซี่ปั่นค่อนข้างโหดอยู่แล้วนะครับไปฮะเราไปเจอกันในเกมดิวิชั่นฮะเราลองดูเมสซี่กัน let's go
A few moments later.
เราเป็นคนเข้าเกมมาแล้วนะครับผมไปครับลีโอเนลเมสซี่ฮะบอกเลยมากันทุกสัปดาห์แม่งทุกเดือนดีกว่าทุกเดือนดีกว่าครับสัปดาห์คงจะเยอะไปนี่ฮะเอ้ยเสียงผมชิบหายลืมเปิดเสียงอ้าวภาพดับอีกภาพดับเฉยมาครับดีๆครับโอเคครับเลยเอาได้บอลฮะฝากไปริมเส้นครับผมแล้วฝากต่อไปได้ครับติดครับผมยังไงครับภาพมันชอบเอ๋อทุกคนขออภัยทุกคนนะฮะนี่ครับอ่านเอากลางยังไงได้ไหมหาแลนส่งไปเมสซี่เมสซี่ยิงเฮ้ยนี่เมสซี่ร่างอะไรวะดูภาพช้าดิ
Nunca vi una reacción igual.
เอาเมสซี่ร่างใหม่เหมือนกันนะฮะจะเล่นเป็นสไตล์เอ้ยเล่นเป็นตำแหน่ง เอส เอส นะครับผมผมเล่นกลางรุ้งไงเฮ้ยเอาร่างใหม่มาโชว์เลยเหรอเอาดีน้องไปครับได้บอลนะครับหาแลนฝากครับผมแล้วหนึ่งสองจังหวะนี้ครับเมสซี่ไปฮะไปครับหาแลนได้ไหมครับโหลูดิเกอร์ชนกระเด็นเลยว่า
Muy expuestos atrás.
เรียบร้อยครับ เมสซี่ดูความพิวเมสซี่มั้งนะขอได้บอลก่อนนะยังไม่ได้บอลเลยนะครับไปครับผมมาครับเมสซี่ฮะกาลาเมสซี่ครับผมไปเลยครับเมสซี่โชว์ความผิวปั๊บปั๊บเอาโหเมสซี่ฮะโชว์ความผิวต่อได้ไหมไม่ได้ครับผมเกือบหล่อแล้วเมื่อกี้ผมบอกเลย
Todavía no entiendo cómo se equivocaron así.
เกือบหล่อ จริง ค้างหลุดครับแต่ว่าลางกับเนย์ม่าลองดู
Contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera.
ลองวัดหน่อยไหมล่ะน้อง เฮ้ย skill ส่งบอลเองเกินว่ะชิบหายแล้วจะเปิดเปิดโมงเปิดโมงชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ส่งครับโอเคส่งครับผมส่งครับเพื่อนส่งครับเพื่อนยังไงฮะบีบให้สุดครับผมแล้วฝากไปที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์ออกไปที่ลุยฟิโก้มาที่แมสซี่อ้าวเลยเลยงงหมดละที่อ่านกลางครับ
Es un ejemplo perfecto de lo que no
บอกเลยแรกครับเกม นี้แรกให้สุด
hay que hacer en un contragolpe.
แรกให้สุด
La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo
อะไรเนี่ยงงหมดละ เฮ้ย เอ้าได้เฉย
clara
เอ้าได้เฉย
posibilidad de gol.
เอ้าได้เฉยเมสซี่ครับเมสซี่ไปอีกแล้วฮะเมสซี่ไปครับผมและเมสซี่หลอดม่วงม่วงเรียบร้อยฮะมาแล้วครับลูกแรกจากเมสซี่ครับลากใหม่ล่าสุดบอกเลยตำแหน่ง เอส เอส เขาจริงๆอ่าเขาน่าจะเก้าเท่าไหร่วะเก้าเจ็ดมั้งผมอัพยังอัพยังอัพไม่เต็มเลยนะครับบอกก่อนนะผมขาดไปหนึ่งอะนะฮะที่อัพหมด <laughs> ผมอัพได้เวลยี่สิบสี่เองนะครับจริงๆมันต้องเวลยี่สิบห้านะแต่ถือว่าโอเคแหละนะครับผมตอนนี้เป็น playmaker ฮะต้องตึงๆหน่อยอะเมสซี่ครับไปครับเมสซี่ติดครับผมเอาเลยเอายืนกลางฮะดักกลางหน่อย
Son los dueños del partido.
ผมเอายืนกลางรู้ผมว่าน่าจะค่อนข้างดีนะแต่ถ้าเอายืนด้านต่ำก็
Tienen que mantener la concentración para sostener la ventaja.
น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะครับมาแล้วนะ
Cuando estás lanzado de contragolpe, tenés que resolver con decisión.
โอ้ยภาพเอ๋อจริงนะ ขออภัยจริงนะครับผมจำเป็นอะ มานี่พี่ครับมานี่พี่ครับเจเดลิก ยังไงครับคามาวิงก้าส่งมาจังหวะนี้แล้วส่งฮาแลนด์ฮาแลนด์ส่งเข้ากลางให้จูดเบลลิงแฮมแล้วหนึ่งสองครับผมต้องเอาโกออกมาฮะแล้วจังหวะนี้โดนยิงสวนตัวไปครับ โอ้ย นิดเดียวฮะ อายา โดนแล้วว่าเฮ้ยฮาแลนด์ล่างอะไรเนี่ย หน้าล่างใหม่เลยครับผม บอกเลยว่าไปสอบค่อนข้างนานก็ขออภัยคนดูจริงๆนะครับ คนดูบางคนอาจเฮ้ยอยากให้ลงคลิปไวๆนะฮะหรืออยากให้ stream นี่ปิดเทอมไหมนะครับเดี๋ยวเจอกัน บอกเลยว่าน้องๆหนูๆเปิดเทอมแต่ผมผมปิดเทอม เป็นไงมันย้อนแสงกัน ย้อนแสงอะไรย้อนสอนไอ้บ้า ไปครับฝากครับแล้วเล่นสูตรเหมือนเดิมส่งให้กลาเมสซี่ฮะเมสซี่แทงอ่ะ จุดจากไกลครับ ยังไงครับจังหวะนี้กอเลสกาแทงไปให้เมสซี่ครับผมลากใหม่เหมือนกันครับจังหวะนี้แล้วใครไอ้นี่ใครส่งให้เมสซี่ครับส่งไม่ดีครับแต่เมสซี่งงๆเอ้า เอ้า เฮ้ย นี่คือเขายังอัพไม่เต็มเลยครับอัพได้เก้าสิบเอ็ดเองนะอ้าวถือไมค์มาร้องเพลงกันอีกแล้วจำคลิปนั้นได้ไหม ที่เขาถือไมค์มาล้อเลียนผมนะฮะจำได้ปะ
Es jugado con inteligencia y velocidad genera gol.
ทุกคนจำได้หรือ เปล่าผมพูดคำเดียว อ่าแล้วเจอกัน ครึ่งหลังเอาแน่บอกเลยครับ กลับมาสองลูกแบบตึงๆกลับมาซี่ฮะไปกดเลยครับกดเลยอย่างไว อย่างไวเลยฮะไปเลย
Hemos visto un primer tiempo muy interesante, muy atrapante, con tres goles y una ventaja mínima.
Please make sure to watch the screen for an information bulletin from the Regional Police Department.
Veremos qué pasa en la segunda parte. Ha concluido, se ha terminado esta primera parte.
มาแล้วทุกคนฮะครึ่งหลังละ นี่ครับเราดักนะครับยังไงครับจังหวะนี้ อ่าครับเรียบร้อยครับไม่ถึงฮะ ฟาบิโยมายังไงตัวนี้แทงให้เมสซี่อีกแล้ว playmaker แม่งวิ่งโคตรดีล่างอะไรครับนี่อ่านกลาง โอ้โหเกือบโดนไปที่สาม เกือบไปแล้วครับทุกคน อ๋อเสียวใจจัด
Todavía tiene cuarenta y cinco minutos por delante.
ทำนึงนะฮะ
Lo peor que puede hacer es desesperarse.
อ๋อนี่เปิดมาผมผมโขกทิ้ง
Con
ขออนุญาตโขกทิ้ง
intensidad,
เฮ้ย
con mucha inteligencia.
ผ่านฟื้ฟ้าฟื้ฟ้าไปหมดนะครับ เกือบดี ยังไงฮะ ตอนนี้เราเราเริ่มนะครับเริ่มฝากปั๊บออกซ้ายปั๊บ ฝากปั๊บอ้าวโหแม่งฝากไม่ดีเฉยเลยนะฮะฟาบินโยอ่านกลางฮาแลนด์ครับผมเมสซี่ส่งให้จูดเบลลิงแฮมจูดส่งให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์จะเข้าซ้ายครับแต่โดนฟาบิโยอ่านได้ ฝากครับสวยเมสซี่ ไปครับเมสซี่ทีนะจูดยืนค่อนข้างดีนะครับ
El contragolpe, pero qué bien.
ฝากเมสซี่ครับเมสซี่แทงออกข้างโอ้โหโดนเบียดหลังครับทุกคน
Fue imperdonable.
คือแบบไม่เบียดไม่เอาทรงเลยอ่ะ จูดครับส่งไอจูดช่วยผมดิอ่านจูดกันฮะ เฮ้ย โอเคโอ้โหโดนยิงซ้ำเรียบร้อยฮะ โอ้โหไม่ที่สามมาแล้วอะไรวะ แม่งเอ้ย ที่สามมาแล้วทุกคน หยาบชาด อ้าว เดี๋ยวเขาที่ใจคือแบบเขาอยากผมทุก ทุกทุกลูกอ่ะอืม ยอมไม่ได้ว่ะเจอเนี้ย ยอมไม่ได้ว่ะทุกคน พูดจริงนะครับไม่ใช่ทำเกมแบบลูกพ่อ เมสซี่ลูกพ่อทำเกมหน่อยได้บอส่งบอลขาดขาดเกินเกิน
Dejó la pelota servida con ese rebote.
สวยครับมานี่ส่งให้เมสซี่จังหวะนี้เมสซี่เข้าซ้ายขอยัดหลอดม่วงๆไม่ได้ครับไม่เป็นไร
Es un mazazo para el conjunto rival.
ยังไงฮะ จังหวะนี้ครับยังไงครับผม
La diferencia de dos goles los pone en una situación muy comprometida.
กลางครับยังไงครับจังหวะนี้ได้บอลครับผมฝากตัวนี้ ตัวกลางครับจังหวะนี้แล้วฝากที่เมสซี่เมสซี่ฝากตัวนี้มา ไปที่ตัวนี้แล้วฝากตัวนี้ต่อได้ไหมครับขาไม่ถึง ขาสั้นนะฮะ <laughs> หาเล่นลูกอีกแล้ว เอ้ยโอเค โอ้ทุกคนนาทีที่หกสิบเจ็ดแล้วว่ะ แม่งเอ้ย
No lo puede creer. El remate fue soberbio, pero lo del arquero es para aplaudir de pie.
นาทีที่หกสิบเจ็ดแล้ว ว่ะ ไอ้ยา ยังไงครับนี่เราใกล้นะครับโขกทิ้งฮะ ไปเมสซี่ฝากไปเลย แล้วส่งโคตรดี แต่อ่าเสียนะครับเพราะว่า เหลี่ยมเราไม่ดีเท่าเขานะฮะ เปิดมาครับยังไงครับอ่ะถึงโอเคโหเกมนี้เราโดนหนักหนัก หน่วยนะพูดถึงนะฮะ
Todo mérito del arquero. Era una pelota dificilísima.
ขอแม่นๆครับเพื่อน
Brillante atajada.
ไม่ได้ครับทุกคน ต้องฝากครับ ฝากครับโอเคครับไปฮะ แทงตรงนู้นป๊าบฝากต่อ ไม่ได้อะไรวะ ไปเพื่อนอีกสองลูกเองเสมอยังดีครับตอนนี้ แทงครับออกไปฮะ ไปครับผมราฟาเอลเลอาครับต้องใช้แล้วว่ะทุกคน ต้องใช้แล้วว่ะยังไงครับจังหวะนี้ฝากมา วีตัวนี้ครับ ไอ้นี่ครับ โอเคฝากตัวนู้นไว ไวครับเมสซี่แล้วเหยียบมาแล้วส่งให้ฮาเลนฮาเลนยิงหายโอเคมาทุกคนครับตีมาแล้วสองสามแล้วสามสองเลยครับ มา สามสองเลยครับผม เหลือเวลาอีกนิดเดียวฮะทันปะวะ ทันอยู่นะ ได้ทันอยู่นะฮะฝากนี้ชัวร์โอเคครับหลุยส์ฟิโก้ ฝากไว้ครับหนึ่งสองครับไปครับฮาเลน
Espacios a jugadores con estas condiciones.
โอ้โหทุกคนไม่ได้ว่ะ
Lo dejaron solo, nadie le salió el cruce.
เราเหลือเดียวนะฮะเราต้อง รีบ อ่าจบให้ได้นะครับ
Eso es un desajuste imperdonable.
ลูกเดียวครับผม กับเมสซี่ อย่างนี้สวยนะอย่างนี้ชิ่งกันสวยนะฮะค่อนข้างสวยเลย ไป ครับคามาเมงก้า
Esto tiene que ser una gran motivación.
ฝากตัวนี้เพื่อนเอา ไปครับผมสวยและหลุดนะฮะจังหวะนี้หลุยส์ฟิโก้
Aprovechar las oportunidades que se presentan.
ไปเลยครับจังหวะนี้ คนเดียวครับหาเล่นเรียบร้อยฮะ มาเลยครับผม บอกเลย สามสามแล้วว่า ปฏิหารมีจริง นั่นแหละ ปฏิหารมีจริงนะครับ มาทุกคนตีนะฮะ เอ้ยหรือว่าสี่สามได้เปล่า เวลาเหลือไม่เยอะนะครับ ผมว่าเรามีโอกาสนะเขาแทงเชื่อมดิ เรียบร้อยครับจังหวะนี้ มาเล่นครับหนึ่งสองฮะ
Muy difícil atacar a este equipo, porque no admite margen de error.
ออกไปครับ ราฟาเอลเลเอา
Ante la primera oportunidad.
ไปเพื่อน หาเล่น Nope. โอ้โหซ้ำเมสซี่ เรียบร้อยฮะ มาแล้วครับผม มาเลยครับ จังหวะนี้ฮะ โหแจ๋วว่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วจังหวะนี้ครับผม อ้าวแล้วเคลียร์ และจบครับผม โอเคครับทุกคนฮะ เกมนี้ถือว่าค่อนข้างดีครับกับเมสซี่ครับผม บอกเลยว่าเราพลิกนรกได้อย่างค่อนข้างสมสมเลยสมบูรณ์แบบเลยนะฮะเดี๋ยวดูนะครับเมสซี่ครับ เจ็ดจุดห้า เท่ากับฮาแลนด์เลยนะครับ เล่นโคตรดีร่างเนี้ยโอ้โหนี่ครับทุกคนนะบอกเลยว่าแจ๋วมากๆครับร่างนี้ แต่ภาพเป็นอะไรก็อ้องไปหมด
Terminó dando frutos.
โอเคครับเดี๋ยวจบคลิปเลยแล้ว กันนะฮะกับเมสซี่ร่างใหม่นะครับค่อนข้างโหดใช้ได้เลยนะ
Todos dieron el partido por terminado. Todos se conformaron con el empate.
ครับ ใครลองเล่นแล้วเป็นยัง ไงคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมทำคลิปแบบไหนนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยครับผมปิดเทอมละเดี๋ยวเจอกัน
Todos menos ellos.
stream นะฮะบ๊ายบายจุ๊บๆไปตามกดไลค์กดแชร์เลยนะฮะบ๊ายบาย
Despedimos junto a Diego.